ขายให้ด้วยเพราะเอามาให้คนในญาติพี่น้องกันในพื้นที่เอาไปขายให้เขาก็ถามว่า นี่เอามาจากไหนเนี่ยเนี่ยในพื้นที่เนี้ยเพิ่งหามาได้เมื่ออาทิตย์เนี้ยได้มาประมาณ ห้าสิบหางร้อยหางก็เอาไปขายเขาทีนี้ทางอบตก็บอกว่าเมื่อเราตั้งงบไปแล้วก็ต้องซื้อเขาอันนี้มันก็เลยเป็นปัญหาว่าการกำจัดไม่ค่อยได้ผลเท่าที่ควรเนื่องจากคนนอกพื้นที่เอาหางกระรอกคนนอกพื้นที่มาขายให้นะครับ
เวทีตรงนี้เราเราต้องการพูดถึงปัญหาของมะพร้าวใช่ไหมครับ ที่มีที่มีหลายอย่างทีนี้แล้วก็มีวิธีการจัดการสองฝ่ายก็คือฝ่ายรัฐกับฝ่ายชาวบ้านเราเนี่ยและชาวบ้านจะรอรับให้รัฐมาจัดการเนี่ย ก็จะแก้ปัญหาได้ทีนี้จะเราจะระดมการจัดการอย่างไรของเราได้มีวิธีไหม จัดการแก้ปัญหาเรื่องนี้ ไม่ว่ากระรอกไม่ว่าแมงอะไรที่เจาะยอดมะพร้าวเนี่ยเราจัดการ
คือปัญหาของมะพร้าวเนี่ยนะผมว่าเป็นปัญหาที่ ที่ทางภาครัฐเนี่ยแก้ไขกันไม่ค่อยจริงจัง นะครับเพราะมันมีการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้อง นักการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ผลผลิตมะพร้าวที่มันราคาแพงก่อนหน้านี้คือเขาสนับสนุนให้โค่นต้นมะพร้าวทิ้งโดยเฉพาะต้นมะพร้าวที่มันมีความสูง นะครับอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยโค่นต้นทิ้งแล้ว สนับสนุนให้ปลูกมะพร้าวพันธุ์เตี้ย ทีนี้พอมะพร้าวพันธุ์เตี้ยปลูกปุ๊บเนี่ย ผลผลิตมันได้คือพูดง่ายๆว่ามันขาดช่วงอะมะพร้าวมันขาดช่วงระหว่างที่ต้นมะพร้าวอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีไปโค่นทิ้งแล้วกว่าไอ้ พันธุ์เตี้ยจะจะเกิดขึ้นมาจะให้ผลผลิตออกมาเนี่ยมันใช้เวลาประมาณอีกห้าปีขึ้นไป เพราะฉะนั้นผลผลิตมันก็ทิ้งช่วงออกไม่ทันก็ต้องไปเอามะพร้าวต่างประเทศนี่แหละเขาบอกว่านักการเมืองทางภาคใต้นะครับผมก็คงไม่ต้องระบุชื่อว่าเป็นใครก็คือเอามะพร้าวจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเข้ามาจำหน่าย อาจจะมีผลประโยชน์อยู่กับตรงนี้ ก็เลยทำให้มะพร้าวในประเทศเนี่ยขาดแคลน แล้วก็สั่งมะพร้าวจากต่างประเทศเข้ามา ทีนี้จะแก้ปัญหาก็ถึงต้องแก้ด้วยการเมืองนะครับ
แล้วเราจะทำยังไงล่ะถ้าเราหวังพึ่งการเมืองหวังพึ่งรัฐก็แก้ปัญหาไม่ได้นะที่นี่มีที่นี่มีมะพร้าวกี่สวนกับกี่คนนะ
ก็ต้องถามต้องถามทางชาวบ้านว่าจะเสนอปัญหาอย่างไรให้เราแก้ไข
เรากระบวนการรวมความคิดกันดีไหมแต่ว่าเดี๋ยวเรายังไม่ได้ฟังคุณณรงค์เนี่ย ใน ไม่ไม่ไม่ใช่ครับไม่ไม่ไม่ใช่เรื่อง วัดพ่อแก้วแล้วนะครับ ในฐานะที่เป็นคนที่อยู่ในพื้นที่ที่มีสวนมะพร้าวเช่นกันเพราะว่าทำในอยู่ในส่วนของรีสอร์ทเนี่ย มีในส่วนที่ชาวบ้านเขาทำแล้วมันเกิดปัญหาตรงนี้มาเนี่ยมีผลกระทบกับทางคุณณรงค์ไหมครับ
คือผมมีมีผลกระทบนะเพราะว่าต้นมะพร้าวใน ในที่ที่ซื้อไว้นี่ก็ก็ตาย
ไม่ได้ไม่ได้เขาทิ้งหมดนะ ไม่ได้
เราเราคือวัตถุประสงค์ของผมเนี่ยมันคนละอย่างกับชาวสวนของเราต้องการร่มอย่างเดียวนะไม่ต้องการปิดผลเราต้องการให้เป็นเป็นต้นไม้ที่ให้ทางด้านธรรมชาติในพื้นที่มากกว่าดังนั้นเราไม่ไม่ได้สนใจว่า ว่ามันจะมีผลออกมามากน้อยหรือไม่แต่ว่าที่มันกินเนี่ยว่าใบมันจะโผล่หมดเนี่ยแล้วก็มันก็เหลือแต่ตอแล้วตอนนี้ นี่คือปัญหา
ตรงนี้เรา
กินกินหมดทั้งทั้งแถวทั้งแถบ
ตรงนี้นักธุรกิจไม่ได้สนใจใช่ไหมเพราะว่าเราเป็นสสได้เราเข้าไปเอง
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวถามคุณบัณฑิตหน่อยครับไอ้ไอ้ตรงเนี้ยนะไอ้ปัญหาตรงเนี้ยผมถามแบบว่า ในฐานะผมเป็นชาวบ้านเนี่ยนะ มะพร้าวที่มีต้นสูงนะกับการปลูกมะพร้าวพันธุ์เตี้ยที่เป็นพืชพืชที่พันธุ์เตี้ยที่เป็นเสริมนะ ถ้าพันธุ์เตี้ยเนี่ยถ้าเกิดเราปลูกไว้ระยะสักสองปีแล้วเราค่อย ให้มันได้ผลผลิตก่อนแล้วค่อยตัดต้นสูงก่อนเนี่ย มันมีมันมีผลกับไอ้มะพร้าวพันธุ์เตี้ยไหมครับ
มันมันก็มีนะเพราะว่ามะพร้าวพันธุ์เตี้ยอย่าลืมว่าปลูกใหม่เนี่ยห้าปีนะ ห้าปีถึงจะตก
ไม่ปลูกปลูกแต่หมายความว่าระยะห้าเมตรเราปลูกตรงกลางตรงกลางให้มาแทนนะแต่ที่ปัญหาที่ผมเจอและประสบมาจากชาวบ้านที่เราได้ถามเนี่ยนะ ปัญหาคือชาวบ้านเนี่ย เวลาปลูกต้นมะพร้าวขึ้นมาแล้วแต่แซมขึ้นมาแล้วระหว่างกลางห้าเมตรขึ้นมาแล้วนะชาวบ้านเสียรู้รู้สึกมีความเสียดายว่าต้นสูงก็จะเก็บผลผลิตได้ไม่ยอมตัดทิ้งทำให้มะพร้าวพันธุ์เตี้ยมันไม่เตี้ยมันยืดยาวไป เกินเกินนั่นเลยนะ
มันก็มันก็เป็นแต่แต่ละแต่ละแต่ละส่วนนะไม่ใช่ว่าเหมือนกันทุกส่วน บางบางส่วนเขาเสียดายเนี่ยมันพระต้นสูงไม่มีลูกแล้วต้นเตี้ยมันยังไม่มีลูกถ้าเขาตัดต้นสูงไปต้นเตี้ยไม่มีลูกจะเอาอะไรกินเขาก็ต้องเก็บต้นสูงมาไว้ จนป่าต้นเตี้ยนี่จะตกลูก
จริงๆจริงๆแล้วถ้าเกิดตรงนี้นะชาวบ้านถ้าเปลี่ยนวิธีคิดใหม่นะ ถ้าต้นเตี้ยนะพอสักสองสามปีนะตกลูกแล้วนะเริ่มจะทำนั่นนะนะตัดต้นสูงทิ้งให้ปีนะถ้าปลูกพืชอื่นแซมมาเนี่ยผมว่าจะได้ประโยชน์
ก็คือตรงนี้หมายความว่าเราต้องรอให้ต้นเตี้ยเนี่ยมันตกลูกก่อนแล้วก็ถึงจะตัดต้นสูงทิ้ง
นะ ต้นแต่ธรรมชาติของต้นมะพร้าวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้ก่อนดีไหมครับเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวให้อาจารย์เมื่อกี้อาจารย์
แต่ถ้าเรา ถ้าเราไปตัด เราตัดต้นสูงทิ้งก่อนเนี่ย
อาจารย์จะเสนอ
แล้วมันเราไม่มีผลผลิต
เดี๋ยวครับเดี๋ยว วิชากรไม่ได้วิทยากรเลย ได้วิทยากรเลยนะคือธรรมชาตินี่ผมถามผู้ผู้รู้ก่อนธรรมชาติของต้นมะพร้าวน่ะ คือถ้าเกิดว่า เราเราไม่ตัดทิ้งต้นสูงทิ้งเนี่ยมันจะขึ้นไปสังเคราะห์ขึ้นไปมันจะขึ้นไปสูงมากเลยนะธรรมชาติมันถ้าเกิดเราต้อง กล้าได้กล้าเสียคือตัดเลยถ้าเกิดมันเป็นลูกแล้วนะแมลงทำหนามนี่เนี่ยถึงเวลานั้นเราก็แก้ไขมันได้คือเผาต้นมะพร้าวนั้นได้เลย
ใช่คือปัญหาตรงนี้มันมีว่าถ้าเราต้นเตี้ยมันยังไม่ออกลูกเราไปตัดต้นสูงเราชาวบ้านจะเอาไปกินอ่ะ
ไม่ได้กิน
มันจะเป็นจะต้องต้นสูงไว้ก่อนจนกว่าต้นเตี้ยเนี่ยมันจะตกลูก
ปลูกมะพร้าวเนี่ยไปปลูกอื่นกินเลยนะ
ก็ปลูกอื่นเปลี่ยนปรับปรับปรับมันเปลี่ยน
ก็อย่าง ชาวสวนเนี่ยถ้าไม่ได้มะพร้าวอยู่อยู่อยู่ได้ไงก็อยู่ได้ด้วยมะพร้าว
ก็ตอนนี้ยกตัวอย่างนะผมพูดตัวอย่างตอนนี้ในฐานะผมเป็นเกษตรกร
แต่ถ้า ถ้าอย่างที่สวนผมไม่เป็นไร
ตอนนี้
มะพร้าวผมไม่มีผมมีต้นสูง
ตอนนี้ตอนนี้ท่านวิทยากรตอนนี้ผมเป็นเกษตรกรนะครับ ตอนเนี้ยผมลงพื้นที่ไปเนี่ยของผมเนี่ยต้นมะพร้าวพันสูงมาโดนแมลงนำหนามกินผมใช้วิธีการปลูกแซมเนี่ยตอนนี้ปลูกไว้ตั้งหลายร้อยต้นตอนนี้ปลูกนะปลูกรอบแต่ข้างในมันยังมีพืชอื่นที่เราพอจะเก็บผลประโยชน์ได้อีกนะตอนนี้ที่วิธีที่แก้ไขนะ เนี่ยล่าสุดที่มาวันอาทิตย์นี้ผมปลูกไปสองร้อยต้นปลูกแล้วเดี๋ยวผมจะตัดต้นใหญ่ทิ้งเลยนะอยู่ตรงนี้บางทีนี่ก็กินเยอะ
คืออย่างนั้นนะก็ถ้าพูดถึงว่าถ้าเราปลูกแล้วพอต้นมันตั้งปลูกแล้วเราตัดต้นสูงทิ้งต้นเตี้ยเนี่ยมันก็จะตกลูกเร็ว ตกเร็วกว่าตามทำธรรมชาติ
ใช่ใช่
หมายความว่า จากห้าห้าปีจะเหลือแค่สี่ปี
สี่ปีใช่
แต่ทีนี้ว่าถ้าคนทำอย่างนั้นได้ก็คือคนต้องมีทุนที่จะ มีทุน
อ๋อเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องทุน
ถ้าคนไม่มีทุนเนี่ย
แล้วแล้วแล้วในเวทีชาวบ้านเราเรามีทุนทุนทุนที่จะสนับสนุนในชาวบ้าน
โทษโทษโทษ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอแยกอันนี้เราเป็นการคุยกันในรูปแบบจำลองก่อนเดี๋ยวให้
ไม่เอาจริงเลยเราคุยจริงจริงจริง
นิดนึงก่อนดีกว่านะครับนะครับ
เดี๋ยวขอต่อท้ายก่อนได้ไหม ครับขออนุญาตท่านวิทยากรนิดหนึ่งว่า บังเอิญผมก็เป็นเกษตรกรคนหนึ่งเหมือนกัน ประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วเนี่ยขอเรียนถามทุกท่านว่า เรากำลังเลือกใช้เงินของภาครัฐกับช่วยเหลือตัวเอง คนละประเด็นอยู่ แต่ที่ผ่านมาแล้วเนี่ยรัฐเราก็บอกว่า นักวิชาการได้คำนวณมาเรียบร้อยแล้วก็มีผลการพิสูจน์เรียบร้อยว่าแตนเบียนมดแดง ก็สามารถจะจะช่วยในเรื่องแมงดำหนามได้ แต่ชาวบ้านเราได้แตนเบียนมาบางบ้านก็ไปปลูกไว้กับเสาบ้านเพื่อป้องกัน แมงดำหนามกินต้นมะพร้าวได้มาเยอะเลยปลูกไว้กับเสาบ้าน นะครับ เรื่องเหล่านี้ แล้วรัฐก็ไม่สามารถจะหาแตนเบียนมาให้เราเพียงพอ ทางที่แตนเบียนเนี่ยถ้าเรามีวิธีการทำโดยชาวบ้านเราเนี่ยก็ต้นทุนไม่ได้สูงมาก แต่คนที่จะมานำเสนอหรือ สอนเราเนี่ย ชาวบ้านเราซึ่งต้นมะพร้าวต้นนึงเนี่ยเดือนนึงทำรายได้ให้เราไม่น้อยกว่าเกือบร้อยบาททุกต้น แตนเบียนลังนึงแค่แค่ไม่กี่สิบบาท เราไม่ได้ช่วยเหลือตัวเราเองเราไม่ได้มีชาความรู้ ทำให้เราพลาดโอกาสสิ่งเหล่านี้ ชุมชนเราควรจะหาวิธีการจัดการเหล่านี้เพื่อเป็นการช่วยเหลือตัวเองให้ได้หรือเปล่า เวทีนี้น่าจะเป็นวิธีที่เกิดประโยชน์นะครับ อาจารย์นี้ก่อนครับ
แต่ไอ้การเวียนมันไม่ทัน หมายความว่าถ้าถ้ามันแดงมันหนามันยังไม่ได้ลง เราปล่อยตัวแตนเบียนไปมันก็จะตายไม่มีอาหารกิน
ก็ก็ก็เป็นเรื่องปกติ
ทีนี้ว่าถ้าพอมันไม่นั่นลงแล้วปล่อยไปวิ่งไปมะพร้าวก็แย่แล้ว
ทีนี้เราไปปลูกไว้กับเสาบ้านแต่เบียนครับ เราชาวบ้าน มันไม่ได้ไปป้องกัน
ก็หาที่เอาของรัฐมาด้วยแล้วก็ภูมิปัญญาเราเข้าไปด้วยเสริมกันก็ช่วยได้เป็นบางส่วนนะ
อย่างเมื่อก่อนโบราณ ที่สิเมื่อก่อนโบราณเนี่ยเขาเขาทำมันยังไงสมัยโบราณแก้
ต้นโบราณมันไม่มีนะ
ไม่มี
ไม่มีแบงค์น้ำหนักไม่เกี่ยว
ไม่มีแบงค์น้ำหนัก
ลุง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 นี่ถามเรื่องคือปัญหานะ คือ การปลูกมะพร้าวของเราเนี่ย ปลูกถี่เกินไปหรือเปล่าเพราะแต่ไอ้ไอ้แมลงดำหนามมันนะ มันจะโดดจากต้นไปต้นหนึ่งนะมันจะไหลลงใช่ไหมถ้าเราปลูกห่างไปเนี่ยสักห้าเมตรหรือหกเมตรเนี่ยนะ
มันไม่เกี่ยวนะครับเพราะแมลงหนามบินได้
มันบินได้ใช่ไหม
มันบินได้
เมื่อเดี๋ยวก่อนนิดนึงเมื่ออดีตอะแมงห้ามเราเยอะมากแต่ตอนนี้แมงห้ามเราไม่มีนะเมื่ออดีตอะแมงห้ามไอ้ตัวหางแหลมๆนะมีเยอะมากเลยพี่แต่ตอนนี้บ้านเราไม่ค่อยมี
มันโดนยายาฆ่าแมลง
อ่ามันโดนยาฆ่าแมลง
ครับงั้นเดี๋ยวนิดนึงคือจากที่เราคุยกันเนี่ยมันเป็นลักษณะของเราได้รับรู้สาเหตุเบื้องต้นมันมาจากไหน มันทำยังไงกับต้นมะพร้าวเราใช่ไหมครับแล้วก็มี กรรมวิธีที่ทางส่วนของรัฐที่จัดให้เราก็คือมี แมงห้ำใช่ไหมครับมีแตนเบียนนะคราวนี้ พี่เพนเนี่ยก็คือบอกว่าในส่วนของการจัดการเนี่ยก็คือเดิมเนี่ยไอ้แมงห้ำเนี่ยมันเคยมีอยู่แต่ไม่มีเพราะอะไร นะครับก็คือเราเราต้องหาวิธีการที่จะทำให้แมงห้ำเนี่ยกลับมา ใช่ไหมครับ ถ้าเราหาสาเหตุได้ก็คือตรงนี้เดี๋ยวเราคงต้องหาสาเหตุกันนะครับว่ามันมัน มันจะกลับมาได้ยังไงเพราะถามว่าถ้าแตนเบียนไม่ใช่ไม่ใช่แตนพื้นถิ่นใช่ไหมฮะ มันไม่มีอาหารปกติของมันมันก็ตายนะครับฉะนั้นเราหาวิธีการที่ยั่งยืนคือ เป็นของที่อยู่ในถิ่นเราแล้วสามารถกำจัดได้ผมว่าน่าจะดีกว่าคราวนี้ก็คือในช่วงนี้เวลาเรามีเพียงเท่านี้นะครับก็เอาเป็นว่าสรุปในเบื้องต้นนิดนึงว่าจากการที่เราได้สรุปบทเรียนจากตรงนี้ว่า สาเหตุที่มันเกิดขึ้นเป็นเพราะอย่างนี้นะครับนะแมงห้ามที่มีอยู่ในพื้นถิ่นของเราเดิมเราจะเอามันกลับมาได้ยังไงนะครับเดี๋ยวคงต้องช่วยกันคิดแล้วก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาคุยกันคราวหน้าอีกรอบหนึ่งนะครับนะสำหรับคราวนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ